สวัสดีครับอลิส
สวัสดีค่ะพี่ปาย วันนี้เรามีเรื่องที่น่ายินดีและน่าทึ่งที่สุดในวงการมอเตอร์สปอร์ตมาฝากกันค่ะ
ใช่แล้วครับ ในที่สุดการรอคอยอันยาวนานก็สิ้นสุดลง Marc Marquez นักบิดชาวสเปนวัย สามสิบสอง ปี ได้กลับมาทวงบัลลังก์แชมป์โลก MotoGP ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ นี่ไม่ใช่แค่การคว้าแชมป์ธรรมดา แต่นี่คือแชมป์โลกสมัยที่ เก้า ของเขา นับรวมทุกรุ่น และเป็นแชมป์ในรุ่นพรีเมียร์คลาสสมัยที่ เจ็ด เทียบเท่ากับตำนานอย่างวาเลนติโน รอสซี่เลยทีเดียวครับ
มันคือการกลับมาที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ค่ะพี่ปาย เพราะนี่คือการคว้าแชมป์โลกอีกครั้งในรอบ หก ปีเต็ม ๆ หลังจากที่เขาได้แชมป์ครั้งสุดท้ายในปี สองพันสิบเก้า หลายคนคงจำได้ถึงอุบัติเหตุรุนแรงที่เคเรสในปี สองพันยี่สิบ ที่ทำให้แขนขวาของเขาหัก ซึ่งนำไปสู่ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในอาชีพของเขาเลยก็ว่าได้ค่ะ
ถูกต้องครับ การบาดเจ็บครั้งนั้นรุนแรงมากจนเกือบทำให้อาชีพนักบิดของเขาต้องจบลง เขาต้องผ่านการผ่าตัดถึง ห้า ครั้ง แถมยังมีอาการภาพซ้อนกลับมาเล่นงานซ้ำอีก ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน และการเสียสละอย่างมหาศาล มีช่วงเวลาที่เขาถึงกับหลั่งน้ำตาเพราะแข่งได้ไม่เต็มที่ และคิดว่าตัวเองอาจจะไม่สามารถกลับมาขี่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว
แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ค่ะ การกลับมาครั้งนี้จึงถูกยกย่องเป็นหนึ่งในการคัมแบ็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการกีฬา ไม่เคยมีนักแข่งคนไหนที่หายไปจากจุดสูงสุดถึง ห้า ปี แล้วกลับมาคว้าแชมป์โลกได้อีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นเขายังสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักแข่งที่มีช่วงเวลาการคว้าแชมป์โลกครั้งแรก และล่าสุดยาวนานถึง สิบสาม ปีด้วยค่ะ
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือฟอร์มการขับขี่ในปี สองพันยี่สิบห้า ของเขาครับ มันไม่ใช่แค่การกลับมาคว้าแชมป์ แต่เป็นการกลับมาแบบไร้เทียมทานอย่างแท้จริง ฤดูกาลนี้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างดุดัน คว้าชัยชนะใน sprint race ไป สิบสี่ ครั้ง และในกลางปรีอีก สิบเอ็ด ครั้ง ทำลายสถิติเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว หลายคนถึงกับบอกว่าฤดูกาลนี้ดูน่าเบื่อไปเลย เพราะมาเกสเหนือกว่าคู่แข่งมากเกินไป
นั่นคือเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถระดับสุดยอดของเขาค่ะ ในช่วงต้นฤดูกาล หลายคนคาดว่าเขาจะต้องสู้กับเปโก้บัญญายาและฮอเก้มาตินอย่างสูสี แต่กลายเป็นว่ามาเกสยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้น จนคู่แข่งตามไม่ทัน เขาสามารถควบคุมรถดุคติ จี พี ยี่สิบห้า ได้อย่างเชี่ยวชาญ และสามารถขี่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของรถได้ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมที่ใช้รถสเปคเดียวกันอย่างบัญญายาที่กว่าจะปรับตัวให้เข้ากับรถได้ก็ปาเข้าไปสนามที่ สิบเจ็ด ซึ่งบัญญายาก็ได้แชมป์ในสนามที่โมเตกิ ในขณะที่มาเกสเข้าอันดับ สอง และคว้าแชมป์โลกที่นี่
การตัดสินใจยกเลิกสัญญาย้ายออกจาก Honda ที่เขาคว้าแชมป์โลก หก สมัย เป็นเรื่องที่ตัดสินใจได้ยากที่สุดเพื่อมาอยู่กับทีม satellite ของดูคาติคือเกรซินีในปี สองพัน พันยี่สิบสี่ และย้ายมาอยู่กับทีมโรงงานดูคาติในปีนี้ทำให้นี่ถือเป็นการตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบ การผสมผสานระหว่างนักแข่งที่มีพรสวรรค์ระดับปรากฏการณ์กับรถแข่งที่ดีที่สุดในปัจจุบันทำให้เกิดผลงานที่น่าทึ่งอย่างที่เราเห็นกันครับ การคว้าแชมป์โลกสมัยที่ เก้า ในครั้งนี้ มันจึงมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลข สโลแกนที่ทีมดูคาติแฟคทอรี่ใช้เป็นคำจำกัดความในแชมป์โลกของมาเกสครั้งนี้ แต่มันคือเรื่องราวของการต่อสู้ ความไม่ยอมแพ้ และการกลับมาจากจุดที่เกือบจะต้องเลิกแข่ง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจอย่างมาก ด้วยผลงานทั้งหมดที่ผ่านมา โดยเฉพาะการคัมแบ็กที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ หลายคนในวงการไม่ว่าจะเป็นนักแข่งด้วยกันเอง วิศวกรหรือทีมงาน ต่างก็ยอมรับและทึ่งในความสามารถของเขาทำให้การจะเรียก Marc Marquez ว่าเป็นนักแข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในประวัติศาสตร์ MotoGP ก็คงจะไม่เกินเลยไปเลยค่ะ
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ และเชื่อว่าแฟน ๆ ทั่วโลกก็คงจะมีความสุขไปกับความสำเร็จทางประวัติศาสตร์ของเขาในครั้งนี้ครับ
และตำนานของเขายังคงดำเนินต่อไปทั้งในฤดูกาลนี้ที่ยังไม่จบ และฤดูกาลหน้า สองพันยี่สิบหก ที่มาเกตจะยังคงแข็งแกร่ง เป็นกำแพงอันยิ่งใหญ่ขวางทางนักแข่งรุ่นใหม่ๆเอาไว้ อย่างน้อยพวกเขาก็คงภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้อยู่ในยุคเดียวกับนักแข่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอย่างมาร์คมาเกส